ลูกปืนล้อและลูกปืนดุมล้อมีหน้าที่ในการรับแรงกระแทกและแรงบิดอย่างต่อเนื่องขณะขับรถซึ่งเป็นด่านแรกที่ต้องรับภาระหนักก่อนอยู่เสมอสำหรับลูกปืนล้อนะครับจะทำที่ช่วยลดแรงเสียดทานและทำให้เพลาล้อหมุนคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับลูกปืนล้อไอชินและลูกปืนดุมล้อไอชินนะครับจะผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงและได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าลูกปืนล้อไอชินมีความแข็งแรงทนทานรวมทั้งยังทนทานต่อแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมครับ ครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อหลังของ Honda Civic FD นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับพบว่ามีปัญหาเสียงดังที่ล้อหลังขณะขับขี่นะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนลูกปืนดุมล้อไอชินไปแล้วนะครับเสียงที่เราได้ยินก่อนหน้านี้ก็ได้หายไปเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพของลูกปืนดุมล้อและลูกปืนล้อไอชินที่เปลี่ยนแล้วงานจบแน่นอนครับ